เปิดใจสาวบาร์บี้วัย ยี่สิบหก น่ารักแบบนี้ แต่ไม่เคยมีแฟน เป็นอีกหนึ่งสาวบาร์บี้ที่มีชีวิต ที่มีคนแอบปลื้มกันมากเลยทีเดียว สำหรับแองเจลิกา เคโนวา สาวชาวรัสเซียที่มีหน้าตาน่ารักบ้องแบ๊ว แต่ไม่เคยออกสื่อให้เห็นเท่าไหร่นัก เว็บไซต์มิเรอร์ของอังกฤษนำเรื่องราวของเธอมาเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ปัจจุบันแองเจลิกาเป็นทั้งนางแบบนักจิตวิทยาและนักเต้นบัลเล่ต์ เธอมีเอวที่เล็กมาก ยี่สิบ นิ้วเท่านั้น แต่หน้าอกหน้าใจตูมตามไซส์ สามสิบสอง อี และยังมีหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนเด็กสาวเด็กรุ่น แม้ว่าเธอจะอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วก็ตาม ปัจจุบันนี้เธอยังไม่มีผู้ชายที่ไหนเข้ามาคบกับเธอ ถ้าพ่อของเธอไม่อนุญาต ตั้งแต่เล็กครอบครัวของฉันเลี้ยงดูฉันเหมือนกับเจ้าหญิง เรียกว่าฉันเป็นเจ้าหญิง แต่งตัวให้ฉันเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ ตอนเด็กๆฉันไม่ได้แต่งตัวอะไรแบบนี้เลยนะ แม่ของฉันเป็นคนแต่งให้ ตอนที่ฉันอายุหกขวบแม่ก็ซื้อเสื้อผ้าสไตล์บาร์บี้มาให้ฉันใส่ แล้วก็ดูแลฉันเป็นคนรักสวยรักงาม ปัจจุบันฉันก็ต้องออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพ ที่ผ่านมาครอบครัวดูแลฉันเหมือนกับไข่ในหิน ฉันไม่เคยได้ไปไหนมาไหนกับผู้ชายหรือออกเดทเลย หรือได้สัมผัสกับโลกของผู้ใหญ่ๆทั่วๆไป ทำให้ฉันดูเหมือนกับตุ๊กตาที่มีชีวิต สำหรับข้อสงสัยที่หลายๆคนสงสัยว่าแองเจลิค่าผ่านมือหมอมาบ้างหรือเปล่า เธอบอกว่าไม่เคยทำศัลยกรรมใดๆเลย อาศัยการแต่งหน้าช่วยเอาเท่านั้น ปัจจุบันแองเจลิก้ามีแฟนคลับทั่วโลกอยู่มากมายเหลือเกิน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเธอเริ่มจะโด่งดังในเส้นทางของนางแบบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ออกเดทกับผู้ชายคนไหนได้ง่ายๆ เพราะเธอคงต้องรอให้ครอบครัวหรือพ่อของเธออนุญาตก่อน